ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ใจมันยอมฟังทุกที
ช่วยยกของด้วย ทำตัวดีๆก็เป็นนี่ฮะ
อ้าวอ้าวอ้าว นี่ ป้อมมาเป็นเด็กดีตลอดแต่ผู้ใหญ่ชอบหาว่าป้อมดื้อ
โอ้โห
เฮ้ย คืองี้ค่ะ เพื่อนจีกลับมากันแล้วอะค่ะรบกวนคุณผีๆทั้งหลายวางของก่อนได้ไหมคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อนๆคุณจีนะครับเห็นของลอยไปลอยมา พวกคุณกลับไปก่อนทางนี้ผมจัดการเองโอเคนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าป้อมยังไม่อยากกลับมาป้อมอยากเล่นกับหมาก่อนน่ะ
ไอ้เจ้าจิโกมันไม่รู้หายไปไหนอะป้อมเอาไว้เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นกับมันใหม่วันหลังนะ
กดดอก
<laughs>
ไปป้อม
ไว้เจอกันใหม่นะพ่อรูปหล่อ
มองอะไร
ผมก็มองคุณไงครับ
ไปให้ไกลๆเลยปะ จะมานั่งใกล้ๆฉันทำไมฮะ
อ้าวแล้วคุณหนีผมทำไมล่ะ
ก็ฉันเนี่ยไม่ได้อยากจะนั่งใกล้คุณนะสิ
แต่ ผมอยากครับ เอ้ยนี่ เพื่อนคุณกลับมาแล้วเขาเห็นคุณพูดคนเดียวแบบเนี้ยเดี๋ยวก็พาคุณไปโรงพยาบาลบ้าอีกหรอกครับ
เฮ้ย กว่าประกันจะมากว่าจะเสร็จเรื่องที่ฉันนางจีนมันเครียดจนฆ่าตัวตายนะป่านนี้ศพมันเน่าเฟะไปแล้ว
อะไร
ฉันรู้สึกเหมือน มีอะไร ผ่านทะลุตัวฉันไปอย่างนั้นน่ะ
อะไรหรือว่าเป็นผี
ผี
เฮ้ย หรือว่าจะเป็นวิญญาณนางจีอะ รีบเข้าไปดูมันเร็ว มันนั่งอยู่ข้างในอะ มันรื้อของมาทำไมอะ
เฮ้ย พ่อหมอก็มาช่วยรื้อด้วยอะ
พ่อหมอ ใช่หมอผีที่คุณจีพามาสะเดาะเคราะห์ที่คุณเคยเล่าให้ผมฟังป่ะครับ
ใช่ค่ะ
นี่พวกแกฉันว่าเรารีบไปขอโทษดีจีกันเถอะ แล้วไม่ว่ามันจะให้พ่อหมอรื้อของออกมาทำไมเราก็ห้ามว่ามันเด็ดขาดเพราะว่าเรามีชนะติดหลังอยู่ เราต้องตามใจมันมันจะได้ไม่เครียดโอเค โอเค เอาใจมันตามใจมัน
จี
โอ้ย สวัสดีครับทุกๆคน
ค่ะนี่รื้อของออกมาทำไมคะเนี่ย
คุณจียังไม่ได้บอกพวกคุณเหรอครับ
ก็ถ้าบอกแล้วพวกฉันจะถามพ่อหมอทำไมอะ
โอ้ย คือว่าผมจะมาตั้ง
สำนักงานที่นี่คือ สำนักงานเก่าของพ่อหมอเขาไม่ค่อยสะดวกเขาก็เลยจะขอมาตั้งที่นี่อ่ะ
เฮ้ย ไอจีแล้วแกคุยกับพ่อหมอตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกพวกฉันบ้างอะ
<laughs> ก็ฉันเนี่ยจะบอกพวกแกละแต่โดนพวกแกหลอกไปหาหมอโรคจิตซะก่อนไง ก็เลย ไม่ได้บอก
แต่ผมว่าคุณน่าจะไปหาอีกนะครับ ว่าคุณจะได้หายจากโรคจิตขี้หงุดหงิดสักทีครับ
เอ้ย จี คือ พวกฉันขอโทษที่หลอกแกนะ
ใช่ ต่อไปเนี้ยถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับแกอีกอะพวกเราจะถามความสมัครใจแกก่อนจะไม่ตัดสินใจกันเองอีกแล้วอะ ฉันขอโทษนะจี
นะ
นะนะนะจีนะ
พวกเราขอโทษนะ
ขอโทษอะ
อ่ะ ก็ได้
นี่ฉันดีใจนะที่แกไม่เครียดแล้วเป็นอะไรไปมากกว่านี้อ่ะ
อ้าว เป็นอะไรไปมากกว่านี้ หมายความนี่พวกแกยังคิดว่าฉันเป็นบ้าอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่เคยเลย
ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิดเลยคือ นางพลอยมันพูดอะมันหมายความว่ามันดีใจที่แก ไม่เครียดจนโกรธพวกเราไปมากกว่านี้ใช่
แล้วไป
รักกันนะ อ๋อ ฉันยังไม่ขนของที่ซื้อมาลงจากรถคุณหมอเลยอะฉันไปขนก่อนนะพวกแกด้วยมาช่วยเลยเร็วๆเลย โอ๊ย
ระวังครับ
ขอโทษค่ะ
มึงกอดแฟนกู ทำไมอ๋อ นี่กลัวผมจะเอาฟันไปเฉาะหน้าหล่อๆมาใช่ไหม ใช่สิผมมันหน้าตาน่าเกลียดหล่อสู้มันไม่ได้นี่คุณถึงนอกใจผมอะ ปกป้องกันสักขนาดนี้ไม่บอกก็รู้คุณรักมันมากกว่าผมใช่ไหม ถ้ารักมันมากแล้วก็ไปเป็นแฟนมันเลย เราเลิกกัน
คุณหมอคุณหมอคะ เราสุดช่วยค่ะคุณหมอ
คือเคยได้ยินในสุดมันบอกว่าคุณหมอเนี่ยนะขี้หึงมากแต่ไม่คิดว่าจะขี้หึงจนไม่ลืมหูลืมตาแบบเนี้ย
นั่นน่ะดิ ดูดิ โมโหจนฟันออกปากเลยอะ
เฮ้ยหมอคุณหมอเป็นไรปะคะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นคุณหมอโดนฟันเป็นยังไงบ้างคะ
นิดหน่อยครับ แต่ลูกผู้ชายหัวใจเกินร้อยอย่างผมเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วครับ แต่คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้รู้ไหมครับใครคนนู้นครับ
คุณหมอคุยกันก่อนสิคะ
ที่ผมพูดว่าเลิกกันเนี่ย คุณจะไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
สุดจะไม่เอาคำพูดเรื่องอารมณ์ของคุณหมอมาตัดสินความรักของเราแล้วค่ะ
ทนไม่ได้ที่เห็นมันกอดคุณ ทนไม่ได้ที่เห็นคุณกับมันเลย ยิ้มหวานให้กัน และ ผมไม่ได้เลิกกับคุณเพราะอารมณ์ แต่ผมเลิกกับคุณเพราะ คุณนอกใจผม และคุณรู้ไหม คุณผู้หญิงคนที่เท่าไหร่ที่ผมบอกเลิก
เลิกก็เลิกฉันก็ทนไม่ได้เหมือนกันที่มีแฟนไม่มีเหตุผลอย่างคุณ
ปากบอกว่าเลิกแต่นั่งจ้องโทรศัพท์เป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบนี้ เนี่ยแหละนะผู้หญิง ปากไม่ตรงกับใจ นี่คุณ เดี๋ยวเพื่อนก็หาว่าคุณบ้าหรอกครับ
ในสูตร ก็ถ้าแกคิดถึงเขาแกก็โทรหาเขาสิ
แต่คุณหมอหาเรื่องฉันน่ะเขาก็ต้องง้อฉันสิ
อ้าวแล้วถ้าเขาไม่งอแก
มันก็โสดอะดิ
เฮ้ย ไม่มีทางหรอก ฉันละคนจีบเยอะจะตายเลิกกับคุณหมอไปอ่ะก็มีแฟนใหม่ได้ทันทีฉันไม่ว่างเป็นโสดหรอก
โอ้โห ปลอบใจตัวเองเข้าไปถ้าโสดขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะอย่ามาร้องไห้แงแงเหมือนที่ผ่านมาก็แล้วกันแงแง
คุณหมอคุณหมอมาคุณหมอมา
อ้าว
พี่รัตดามา
สงสัย คงจะมาคุยเรื่องที่คุยกันไว้อะนะเดี๋ยว ฉันไปดูให้เอง
ไอ้มอนอย่าไปแกล้งมัน
สวัสดีค่ะคุณพี่นี่คุณพี่คงจะมาส่งข่าวเรื่องนิมนต์พระใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพี่คะจะเป็นอะไรไหมอะคะถ้าเราจะคุยกันตรงนี้คือข้างในไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อะค่ะ
คุณพี่ก็ไม่สะดวกค่ะนี่ก็ตั้งใจว่าจะไม่เข้าไปคุยในบ้านเหมือนกันค่ะ นี่น้องจีขาพี่นิมนต์หลวงพ่อให้แล้วนะคะบังเอิญว่าวันพรุ่งนี้หลวงพ่อว่างพอดีเลยค่ะว่าแต่น้องจีเถอะค่ะจะเตรียมข้าวปลาอาหารทันไหมคะเนี่ย
ทันสิคะมีตั้ง4 คนตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืดยังไงก็ทันค่ะ
ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปโทร confirm หลวงพ่อเลยนะคะเผื่อว่าท่านจะติดกิจนิมนต์ไปที่อื่นซะก่อน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฉันไม่ยอมให้แกหลอกฉันฟรีๆหรอก <laughs> ยังไงซะวันพรุ่งนี้วิญญาณแกจะต้องถูกส่งไปลงนรกแน่ ได้ยินปะวะ
พรุ่งนี้เตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของย้ายออกจากบ้านฉันได้เลย อีกคุณด็อกเตอร์
คนเราอยู่บ้านเดียวกันไม่รู้ความเป็นไปของคนในบ้านมันก็รู้สึก อึดอัดนะครับ